มาคุยเรื่องเรื่องทุจริตคอร์รัปชันบ้านเมืองเราดีกว่าผมว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญกว่าผมมองว่าประเทศเราเนี่ยวันนี้นะคงไปไม่รอดนะครับเพราะยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยที่จะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเนี่ยมันก็เกิดการคอร์รัปชันอะไรทั้งสิ้น ประเทศอื่นที่เขาเจริญเนี่ย ไม่ว่าจะเกาหลีไม่ว่าจะไต้หวันไม่ว่าจะสิงคโปร์หรือแม้กระทั่งประเทศจีนเนี่ยเขาเจริญขึ้นมาได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังประเทศจีนนี่นะประหารนะคดีคอร์รัปชันต้อง ห้าหกหมื่นคนนะแต่ประเทศเราไม่ใช่ไม่เคยมีใครถูกประหารด้วยการทุจริตคอร์รัปชันเลยนั้นประเทศเราเนี่ยผมบอกเลยว่าจะให้ประเทศเราเจริญได้นะหลุดพ้นจากประเทศกำลังพัฒนา เราก็ต้องให้ความสำคัญกับการปราบปรามการคอร์รัปชันผมยกตัวอย่างให้ดูชัดๆหนึ่งประเทศก่อนนะสิงคโปร์เนี่ยครับในวันที่ได้เอกราชมานะผมไม่แน่ใจว่าอังกฤษหรืออะไรก็ผมจำไม่ได้แล้วก็เป็นประเทศเดียวกับมาเลเซียแต่เกาะสิงคโปร์เนี่ยเป็นแหล่ง อบายมุขแล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันเป็นแหล่งที่มีแต่ปัญหานะเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมมาเล ก็เลยจำเป็นต้องตัดออกเพราะไม่อยากจะเอามาสร้างปัญหาให้กับสังคมเขา นะสิงคโปร์เป็นประเทศที่ประกอบไปด้วยหลายเชื้อชาติมากครับประเทศนี้นะมีทั้ง แขกมีทั้งจีนมีทั้งคนพื้นเมือง มีหลายเชื้อชาติมาก มีจีนด้วย แต่ว่าวันนี้เขาสามารถรวมเชื้อทุกเชื้อชาตินะให้เป็นหนึ่งเดียวได้เพราะเขามีผู้นำที่ดีนั่นคือลีกวนยูเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศสิงคโปร์เขาใช้เวลาเพียงแค่สิบปีเองนะครับในการจัดการกับปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเขาสามารถใช้เวลาแค่สิบปีทำให้การคอร์รัปชันของประเทศเขาไม่มีแล้วประเทศเขาก็เจริญก้าวหน้ามาจนทุกวันนี้นะความรวยของประเทศสิงคโปร์เนี่ยน่าจะติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกนะเกาะที่ไม่มีแม้ทั้งน้ำดื่มนะครับ เขาสามารถทำจนวันนี้เป็นประเทศที่มีความร่ำรวยนะ ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกนะผมว่าเผลอๆไม่อันดับสามด้วยมั้ง ที่ดูดิน้ำดื่มยังไม่มีแต่วันนี้เขาเป็นประเทศที่มั่งคั่งมากแต่ต้อง ยอมรับนะว่าเขาเอาจริงมากเลยครับ กฎหมายก็รุนแรงมากประหาร มีเฆี่ยนด้วยนะ เออบางเรื่องเนี่ยครับบางครั้งนี่นะคนเรามันกลัวมีการเฆี่ยนด้วยมีการโบยด้วย การติดคุกปีสองปีบางคนมันอาจจะไม่กลัวนะ แต่ถ้ามีการโบยร้อยทีนะมันอาจจะกลัวโบยร้อยทีมากกว่าการถูก จำคุกสองปีนะ เพราะฉะนั้นสิงคโปร์จึงใช้ทุกวิธีการในการที่จะปราบปรามกับพวกคนชั่วพวกมักง่ายการทิ้งขยะบนท้องถนนเนี่ย ถ้าปรับเอาสมมติปรับหมื่นบาทเนี่ยคนรวยอาจจะไม่กลัวก็ได้ใช่ไหม คนรวยไม่กลัวหรอกว่ากูมีเงินเนี่ยคนจนอาจจะกลัว ปรับเป็นหมื่นกูเอาเงินที่ไหนมาปราบแต่มันกลัวอะไรกลัวถูกเฆี่ยนครับ ถูกโบยครับ เออเห็นไหม มันก็เลยทำให้ทั้งคนรวยทั้งคนจนแม่งกลัวกฎหมายไงครับเขาจึงใช้เวลาเพียงแค่สิบปีในการจัดการคอร์รัปชันอย่างสิ้นซาก และลีกวนยูก็ไม่สนด้วยเพื่อนฝูงนะถ้าเกิดว่าคุณทุจริตคอร์รัปชันก็คือกฎหมายคือกฎหมายประชาชนเขาถึงยอมรับเขาว่าเขาคือบิดาของสิงคโปร์ เขาทำให้สิงคโปร์เจริญขึ้นมาได้ในยุคของเขาแต่ประเทศเราเนี่ยคนรวยๆแม่งได้เปรียบตลอด ใช่ไหมครับถ้าโทษปรับนี่ไม่มีใครกลัวแล้วครับคนรวยอ่ะผมถึงบอกว่าถ้าเกิดมีโทษโบยเนี่ยนะแม่งกูว่าแม่งคนจะกลัวนะเศรษฐีนะไม่ต้องอ่ะใช่ไหม ปรับ ปรับแสนหนึ่งกับถูกโบยห้าทีอ่ะ ให้เลือกเอาเนี่ย ผมว่าเศรษฐีมันยินดียอมยอมถูกปรับแสนนึงนะ แต่มันคงจะไม่ถูกยอมโบยห้าทีนะครับประเทศเรามันไม่กล้าครับ มันไม่กล้าที่ใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดคุณเห็นไหมว่าวันนี้ครับบ่อนซ่อง นะแม่งทุจริตกันก็จ่ายส่วยครับมันจะแก้ได้ไงประเทศนี้ ถ้าคุณไม่ปราบโกงประเทศนี้ไม่มีทางเจริญครับ การคอร์รัปชันนะคุณเห็นไหมแค่เรื่องวัคซีนนี่ก็เริ่มมีกลิ่นตุ่ๆได้ไหมเริ่มมีการกักได้ไหม เริ่มมีการใช้อำนาจรัฐใช้เครื่องมือรัฐ ในการเอื้อประโยชน์เลยนะครับนะวันนี้พวกเราจึงต้องอย่าให้มองว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะเราต้องไม่ยอมรับการแดกสินบนนะครับนะเมื่อเช้านี้นะผมเห็นข่าวแล้วครับว่าการยื่นตรวจสอบคุณสมบัติ ของคุณศิระ ก็มีสสเพื่อไทยถอนชื่อไปสองคนนะครับแล้วคุณทำไมอยู่ตอนแรกคุณไปเข้าชื่อเขาแล้วอยู่มาถอนทำไมพูดบายนะครับเข้ามาทะลึ่งกับกูนะครับประเทศไทยไปไม่รอดให้กูไปอยู่ประเทศอื่นประเทศนี้ประเทศกูมึงที่ควรจะไปอยู่ประเทศอื่นมึงก็ควรไปอยู่ประเทศอื่นไม่ควรไปอยู่ประเทศนี้ กูเนี่ยเหมาะอยู่ประเทศนี้มากเพราะคนอย่างกูเนี่ยจะทำให้ประเทศเจริญแต่คนอย่างมึงดิ ขยะ ขยะแม้กระทั่งบนโลกออนไลน์อ่ะไอสัตว์ ไม่ต้องพูดถึงชีวิตจริงบนโลกมนุษย์หรอกครับนะ ขนาดบนโลกออนไลน์มึงยังทำตัวเป็นขยะเลยไอ้เหี้ย เออคนอย่างกูเหมาะจะอยู่ประเทศนี้มากกว่าคนอย่างมึงอ่ะควรจะไปอยู่ประเทศอื่น เราต้อง พวกเราต้องไม่ยอมแล้วนะครับ วันนี้นะข้าราชการชั้นสูง หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีไม่เคยจริงจังเลยในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ใช่ไหม ไม่เคยซีเรียสจริงจังเลยที่จะลากคอคน กินสินบาทค่าสินบนมาลงโทษ ทั้งที่บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ฉบับปราบโกงปราบเหี้ยอะไรทุกวันนี้ แม่งโกงกันทุกหย่อมหญ้า เออ เห็นไหม วันนี้มีสัญญาอะไรบ้างมีบ่อนขับรถโต๊ะการพนันหล่นกลางถนนเลย ยังเก่งก็แค่ย้าย บุกก็ไปจับเลยถ้าการพนันนี่เป็นสิ่งกฎหมายครับ จับแม่งประหารแม่งเลยเพิ่มโทษหนักๆใครมีส่วนเกี่ยวข้องประหารแม่งเลย เผาแม่งเลยอุปกรณ์การเล่นการพนันทุกชนิดเผาแม่งให้สิ้นซาก จบละ เออถ้าไม่ทำก็เปิดให้แม่งถูกกฎหมายไปเลยก็เปิดให้แม่งถูกกฎหมายไปเลยสิ ถ้าเมื่อมันเลิกไม่ได้ก็เอาให้แม่งขึ้นมาอยู่บนดินถ้ามึงอยู่เทาๆก็เป็นแบบนี้ก็คือก็เป็นแหล่งของการทุจริตคอร์รัปชันบ่อนมันจะเปิดได้ไงถ้าเจ้าหน้าที่มันไม่กินสินบนน่ะไอ้เหี้ยคิดง่ายๆลองไล่แม่งออกเลยครับถ้ามีระดับนายพลถูกไล่ออกติดคุกสิครับใครจะกล้านะคุณเป็นนายกคุณต้องทำแล้ว ไม่ใช่แม่งยังเห็นแก่พรรคพวกพี่น้องอยู่อย่างนี้ชิบหายประเทศก็ชิบหายได้อยู่มาเจ็ดปีอะปฏิรูปตำรวจส้นตีนอะไรจนป่านนี้กูยังไม่เห็นไปถึงไหนเลยเย็ดแม่ เห็นไหม ผมตรงๆแบบนี้แหละครับไม่ดัดจริตหรอกครับไม่ว่าจะพูดเรื่องพระเรื่องบ้านเรื่องเมืองผมก็ตรงๆแบบนี้ คิดยังไงก็พูดไปแบบนั้น ผมไม่ดัดจริต นี่ก็ว่าช่วยช่วยกันหน่อยประชาชนต้องช่วยกันต้องเข้มแข็งต้องการจะตกพ่อไงเหี้ยกาตกเหี้ยอะไรประชาชนแม่งใส่หน้ากากจนหน้าแม่งขาวไปครึ่งหน้าแล้วไอ้เหี้ย ใช่ไหมล้างมือจนมือป่วยมาแล้วไอ้เหี้ย แต่พวกมึงอะสิ ที่แม่งผิดพลาดมึงไม่เคยลงโทษพวกมึงกันเองเลย ดีแต่ยัดข้อหาประชาชนเนี่ยดำเนินคดีประชาชนพวกมึงเก่งอะแต่กับข้าราชการกูไม่เห็นมึงเอาจริงเอาจังอะนะผมนึงไม่ยอมเลยผมเจอแม่งนะมึงใครทุจริตเขายังกูไม่สนใจกูลุยแม่งหมดอ่ะแล้วประเทศเราผมบอกว่าถ้าไม่มีการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันมันไปไม่รอดหรอกครับ มันก็อยู่เป็นแบบนี้ ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า มันไม่เคยแก้ได้เพราะมึงไม่เคยที่จะปราบโกงไง มึงพูดแต่เรื่องการสร้างนู่นสร้างนี่สร้างรถไฟฟ้า นะ การแจกเงิน โครงการนั่นโครงการนี้ถามว่าไอ้ทุกโครงการเนี่ยมันใช้เงินใช่ไหม แล้วมันมีการทุจริตใช่ไหมครับ เดี๋ยวมึงไม่เคยพูดเรื่องการปราบโกงมึงพูดแต่จะสร้างนู่นสร้างนี่แต่มึงไม่ปราบโกงไอ้ของที่ควรจะซื้อในราคาห้าบาทมึงก็ซื้อในราคาร้อยบาทอ่ะ มันจะเจริญได้ไงถนนหนทางบ้านเราทำไมมันถึงพังพินาศนะครับ ก็เพราะแม่งโกงไงไอ้เหี้ย นะมาเนี่ยไอ้หมอชนะอะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวแล้ว นะหมอชนะมึง ทำมาเพื่ออะไรเพื่อจะตามจับผิดพวกกูดิ บางคนเขาอาจจะไม่สะดวกให้มึงรู้ความลับเขาก็ได้เหี้ย มึงรู้หมดมึงสามารถไอ้แอปนี้เข้าถึงมือถือเข้าถึง รูปภาพเข้าถึง บลูทูธสามารถเปิดบลูทูธเปิด อะไรหมดเอ้ยไอ้เหี้ยอย่างนี้มึงแม่งมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า เออ ใช่ไหม มึงชนะดิเหี้ยแต่คนอื่นเขาจะซวยเอาดิครับมึงมายุ่งอะไรกับมือถือเขาล่ะ ใช่ไหม จะมาบังคับอีกไอ้เหี้ยนี่ประเทศนี้ประชาธิปไตยนะเว้ยไม่ใช่ประเทศเผด็จการนะ แล้วมึงบอกมึงจะสร้างรถไฟถามว่าเอ้ยมึงคุยเรื่องรถไฟรถไฟมึงสร้างถูกหรือสร้างแพงมึงมึงกล้าพูดไหม ว่ามึงสร้างถูกหรือสร้างแพง เออถ้าสร้างแพงๆแล้วค่ารถไฟมันจะถูกได้ไง เออ ใช่ไหมถ้าเกิดวันนี้เราทำทุกอย่างตามต้นทุนที่แท้จริงไม่มีการตั้งทอนเนี่ยโอ้โหแม่งเราจะได้ของดีๆเยอะแยะแต่ตอนนี้ซื้อเหี้ยซื้อหาแล้วก็แพงหมดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมรู้อยู่แล้วเพราะว่าผมเคยทำงานค้าขายกับหน่วยงานราชการ ไม่จ่ายใต้โต๊ะไม่มีทางมึงฝันไปเลยนะ นะถ้ามึงไม่จ่ายใต้โต๊ะนะ มึงฝันไปเลยนะ ว่ามึงจะได้งานนะ อย่างน้อยก็ต้องพาตีหม้อแล้ววะ เออ ยังไงก็ต้องมีของขวัญของรางวัลให้พี่เดี๋ยวได้โครงการนี้เดี๋ยวผมจัดของขวัญให้นะพี่นะช่วยหน่อยครับโครงการนี้เล็กๆขอน้องเถอะ อ่ะเขาอาจจะสงสารนะไอโครงการที่เป็นสิบยี่สิบล้านก็ไม่ได้ได้งานที่ ล้านสองล้าน เห็นไหม เอาพี่ผม เอา ทองคำเป็นรูปโลโก้บริษัทมาให้นะ เป็นของขวัญ ส่วนพี่จะไปหลอมที่หลังเรื่องพี่นะ อ่า อ่าเป็นเข็มกลัดที่ระลึกนะ ให้ช่างทำทองตีมาเลยนะ เป็นทองมีแกะสลักโลโก้บริษัทอย่างน้อยก็เออเป็นของชำร่วยบริษัท ถ้าไม่ให้อ่ะอีเหี้ยรอบปีหน้ากูก็ไม่ได้งานแล้ว ใช่ไหม พอได้ของขวัญปุ๊บเดี๋ยวปีหน้าพี่จะแบ่งให้เยอะกว่านี้นะ พอดีปีนี้มันค่อยๆเริ่มต้นกัน ผมก็เคยผ่านเรื่องพวกนี้มาไม่ใช่ไม่เคยผ่าน เออ นะ เพราะว่าบริษัทไอ้ รอบนี้นะ โครงการนี้ขอคอมมิชชั่นเยอะหน่อย เพราะบริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่นไม่ได้ จ่ายเงินใต้โต๊ะไม่ได้ ซื้อของขวัญแจกไม่ได้ งั้นเอากูแบกไว้เองก็ได้จ่ายคอมมิชชั่นให้กูเยอะหน่อยแล้วกันเดี๋ยวกูเอาคอมมิชชั่นส่วนหนึ่งเนี่ย เอาไปซื้อทองให้กับคนที่มีอำนาจในการอนุมัติ เห็นไหม มันก็มีวิธีการพลิกแพลงหมดนะครับ เออบอกโครงการนี้นะ คอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้หรอกไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือที่จะเงินนะ ไม่สามารถจ่ายตรงไปที่นั่นได้จ่ายมาที่กูแล้วกันเดี๋ยวกูเอาไปซื้อทองเอง เห็นไหมครับ พอได้ปุ๊บโอ้โหปีหน้านะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่จะตัดแบ่งให้เยอะกว่านี้ เห็นไหมความหวังมากูแล้ว ครับพี่เดี๋ยวปีหน้าผมก็จะหาของขวัญก้อนโตกว่านี้ คนที่มีอำนาจในการจัดซื้อในรัฐบาลนะ มันถึงรวยไงครับ เออ ผมเคยผ่านชีวิตเหล่านี้มาหมดแล้วในช่วงที่ผมเป็นพนักงานผมก็ต้องทำและในเมื่อเราเป็นเซลล์ เราเป็น project manager เราต้องขายของครับ เราดูแลหน่วยงานราชการครับ สมัยก่อนชื่อแผนก ขายหน่วยงานราชการ ชื่อแผนกแม่งก็น่าอายแล้วครับ เวลายื่นนามบัตรแผนกขายทรัพย์ขายหน่วยงานราชการ ก็ต้องเปลี่ยนแผนกใหม่เป็น เป็นแผนก Key Account นี่นะ Key Account Manager นะครับชื่อมันก็โอเคนะเป็น Key Account นะเป็น เห็นไหมครับ เพื่ออะไรเพื่อจะให้ทางการทำงานง่ายถ้าเป็นแผนกขายหน่วยงานราชการนี่มันก็ มันก็จงใจเกินไปนั่นเป็นแผนก Key Account ก็คือ ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าที่มีความสำคัญ ลูกค้าที่ต้องมีของกำนัล และประเทศเราเนี่ยเป็นแบบนี้มาตลอดผมนึกเบื่อชีวิตแบบนี้ครับ ผมนึกเลิกไม่เอาแล้วครับผมไม่อยากทำแบบนี้ วันนี้ผมมีชีวิตเป็นของผมเลยครับผมไม่เอาแล้วแต่ว่าทุกหน่วยงานนะครับ มีการซื้อ มีการจ่ายใต้โต๊ะหมด คุณติดต่อในงานราชการนะคุณไม่มีเงินใต้โต๊ะนะมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่คุณจะได้อาจจะได้ของกระป๋องกระแป๋งซื้อไอ้ขี้หมูขี้หมาเนี่ยก็อาจจะไม่มาเรียกเงินของคุณหรอก แต่ถ้าโครงการไหนนะ ที่ขึ้นหลักล้านนะครับ ถ้าไม่จ่ายมึงไม่มีทางได้แดกกูขอกูจะให้ถีบเลยครับ ขายของหน่วยงานราชการเนี่ยออเดอร์เป็นล้านมาแล้วนะมึงไม่จ่ายมึงไม่มีทาง ต้องจ่ายครับ เออ ผมนึกพอวันหนึ่งผมมาทำงานการเมืองผมนึกตั้งนโยบายพรรคว่าไงว่าอันดับแรกปราบโกง ต้องปราบโกงก่อนครับ ปราบโกงเสร็จปฏิรูปราชการ สองข้อนี้ประเทศเจริญแล้ว แต่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนกล้าพูดเรื่องเรื่องการปราบโกง เพราะการตั้งพรรคมันใช้เงินมหาศาลลงทุนท้ายสุดก็ต้องถอนทุนครับ การเมืองไทยยังวนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับกับการแย่งชิงอำนาจ เพื่อจะได้มีการถอนทุนครับ มันถึงลงทุนกันเป็นพันๆล้านในการตั้งพรรคการเมืองไง เออ ผมพยายามผลักดันไอ้พรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนใช่ไหม จะเข้าไปปราบโกงแต่ว่าประชาชนทุกคนต้องมาช่วยกันสร้างพรรค ช่วยกันลงขันนะเดือนละ ร้อยปีละร้อย ค่าสมาชิกพรรคถ้าเรามีล้านคนเป็นสมาชิกเราก็จะมีเงินร้อยล้าน เราก็สู้กับพวกมันได้แล้วใช่ไหมครับ เรามีล้านคนแสดงเราก็ยังมีอย่างน้อยสามล้านคะแนนใช่ไหมครับ ถ้าเรามีสมาชิกพรรคล้านคนอ่ะ คุณว่าจริงไหม เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีญาติพี่น้องอีกใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นสมาชิกพรรค ล้านคน ล้านคนคุณก็บอกพี่น้องคุณก็อาจจะได้หนึ่งต่อสามเราจะมีแค่สามล้านคะแนนนะ ยังไงก็เข้าสภาเรามีสสยี่สิบสามสิบคนอยู่แล้ว แต่ประชาชนไม่เอากับผมไงครับ รับบริจาคพ่อกูยกตัวอย่างให้ฟังไอ้สัตว์ กูยกตัวอย่างให้ฟังว่าวันนี้พรรคการเมืองนี่นะ กูไม่เอาแล้วกูไม่ทำแล้วไอ้ควาย รับบริจาคพ่อเนี่ยไอ้สัตว์กูเล่าให้ฟัง ว่าที่ผ่านมาที่กูมาทำงานเมืองเนี่ยที่กูไม่ยอมรับเงินอย่างนายทุนน่ะ เพราะกูต้องการให้ประชาชนเป็นนายทุนพรรคไม่ใช่นายทุนจริงๆไม่ใช่เศรษฐีมาเป็นนายทุนพรรคไอ้สัตว์ฟังให้เข้าใจเย็ดแม่ ฟังไม่เข้าใจก็ดูถูกกูแล้วไอ้เย็ดแม่ แล้วบริจาคพ่อเนี่ยไอ้ควายผมยกตัวอย่างฟังวันนี้พรรคการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยมันมีเจ้าของ แต่ที่ผมทำในรอบที่แล้วเนี่ยผมต้องการให้ ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคนั้น ถ้านายทุนมันมาให้คนละสิบยี่สิบล้านเนี่ยมันก็เรียกร้องแต่ประชาชนให้มาคนละร้อยต่อปีเนี่ย แต่ผมต้องการล้านคน นั่นหมายถึงผมมีร้อยล้าน แล้วเงินร้อยบาทมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเย็ดแม่มันเข้าใจไหมเป่านกหวีดก็เรื่องของกูมันมีการโกงจำนำข้าวไม่รู้ไงไอ้ควายกูไม่สนใจนะพรรคไหนก็ช่างแม่งนะถ้ามึงทำไม่ดีกูต้านหมดอ่ะมึงนี่เหี้ยจริงๆอ่ะถ้าใครเป่านกหวีดก็ต้องเป็นสลิ่มถ้าไม่เป่าสลิ่มก็เป็นนกหวีดไอ้เย็ดแม่มึงก็คิดได้แค่นี้ประเทศถึงชิบหายกับคนอย่างมึงนี่ไงไปไกลส้นตีนนะไอ้เหี้ยกูพูดให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่กูพยายามจะทำพรรคการเมืองเนี่ย เพราะกูต้องการให้ประชาชนเป็นเจ้าของพรรค กูขอแค่คนละร้อยรับผิดชอบรับผิดชอบพ่อไงไอ้สัตว์กูจะรับผิดชอบเหี้ยอะไรได้อะมึงดูประยุทธ์จะไม่รับผิดชอบเหี้ยอะไรเลยแล้วกูจะรับผิดชอบเหี้ยอะไรล่ะไอ้แม่เย็ด กูคนเดียวจะรับผิดชอบเหี้ยอะไรล่ะสัตว์ไปไกลส้นตีน กูยังไม่บล็อกมึงหรอกไว้ด่าเล่นไอ้เย็ดแม่